สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูดนะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ สี่ กับ หก ให้รูดอยู่ที่ หก กับ แปด นะครับผม สำหรับ หก นะครับผมมา ห้าหก นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ หกสาม ในรอบพิเศษ แล้วก็ สองหก ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับ แปด นะครับผมมา แปดแปด ในรอบปกติ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผม จะได้ ห้าเจ็ด นะครับผม ในรอบปกติและ วี ไอ พี แอดมินจะคัดลง ทางกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม แอดไลน์มาได้นะครับผม T E E สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ที่ศูนย์กับแปด ศูนย์จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ด สำหรับแปดนะครับผมมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดหก เบิ้ลมีศูนย์ศูนย์นะครับผมหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ และก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม สามศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า สองแปดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ